ชวนทำริบบิ้นสร้างสรรค์โปรยทานดอกกุหลาบ อันดับแรกเตรียมริบบิ้นขนาด 12 มิลลิเมตร ยี่ห้อใดก็ได้ครับ ตัดความยาว 110 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้น และก้านดอกไม้ พับครึ่งริบบิ้น โดยให้ปลายอีกด้าน ยาวกว่าอีกด้านเล็กน้อยประมาณ 1 นิ้วครับ จากนั้นเราจะมาเริ่มตั้งฐาน 4 กันครับ โดยนำฝั่งที่ยาวกว่าหันเข้าหาตัวนะครับ นำเส้นที่ 1 ตั้ง และนำเส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เป็นตัว L ครับ จากนั้นนำเส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เป็นลักษณะตามในภาพเลยครับ จากนั้นนำเส้นที่ 4 สอดช่องของเส้นที่ 1 และคล้องกับเส้นที่ 3 ให้เป็นเหมือนในภาพเลยนะครับ หลังจากนั้นดึงให้กระชับเลยครับ จะเป็นฐาน 4 ดาวกระจายตามภาพเลยครับ ตรงนี้สามารถรีดให้เรียบได้เลยนะครับ ต่อไปนำเส้นทางด้านขวานับเป็นเส้นที่ 1 พาดขึ้นไปทางด้านซ้ายบน เส้นที่ 2 พาดลงมาทางซ้ายล่าง เส้นที่ 3 ทางซ้ายมือพาดไปทางด้านขวาล่าง ตรงนี้สามารถจับให้กระชับมือก่อนเลยนะครับ จากนั้นนำเส้นด้านล่างนะครับ เส้นที่ 4 สอดช่องขึ้นไปตามภาพเลยครับ จะได้เป็น 8 แฉก ตามภาพเลยครับ ต่อไปเราจะขึ้นฐานวงกลมกันครับ วนทวนเข็มนาฬิกานับ 1 นับ 2 นับ 3 ระหว่างนี้ให้ปรับการจับให้ถนัดก่อนเลยนะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายครับ นับ 4 ก็จะได้ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ เมื่อเรานับ4แล้วนะครับ ก็จะได้เส้น1อยู่ล่างสุด ทิ้งลงมาระหว่างช่องตามลูกศรเลยนะครับ และจับเส้นต่อไปพาดขึ้น เราจะทำอย่างนี้ วนไปจนครบเลยนะครับ ทิ้งลงมา พาดขึ้น ทิ้งลงมา และพาดขึ้น สังเกตว่าในแต่ละช่องจะมีเส้นที่ทิ้งลงมา ช่องละ1เส้นตามภาพเลยครับ เมื่อทิ้งลงมาแล้วจะเหลือเส้นที่จับไว้3เส้น เส้นล่างสุดสอดช่องที่1ออกช่องที่1ครับเส้นต่อมาสอดช่องที่1ออกช่องที่2นะครับ ตามภาพเลยนะครับ และเส้นสุดท้ายสอดช่องที่1ออกช่องที่3นะครับ ถ้าสังเกตจากมุมมองด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละช่องจะมีเส้น1เส้นออกมาทุกช่องเลยนะครับ จากนั้นก็สามารถจับให้กระชับ เพื่อให้เห็นเป็นรูปทรงเหมือนรูปผลส้มนะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับเมื่อจับกระชับแล้วนะครับ ก็พลิกกลับด้านเลยนะครับ ให้แผ่เส้นออกให้มองให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ เราจะทำการเก็บฝั่งนี้นะครับ โดยเลือกเส้นใดก็ได้ จากนั้นนับ 1 2 3 และพาดลงมาหลังเส้นที่3 ให้เป็นตามภาพ และทำวนไป โดยเราจะทำวนไปเรื่อยๆนะครับ จน เหลือเส้นที่ไม่สามารถพาดได้จำนวน3เส้นนะครับ เส้นที่1คือเส้นบนสุด 2 และ 3 นะครับ ตามภาพเลย โดยนำเส้นที่1นะครับ บนสุดสอดช่อง ในภาพนะครับ สอดช่องที่1ออกช่องที่1ครับ ต่อมานะครับ เส้นที่2สอดช่องที่1ช่องเดียวกับเส้นเมื่อสักครู่เลยนะครับ แต่ออกที่ช่องที่2นะครับ จะเป็นลักษณะในการสานวงกลมพาดไปเหมือนอีกฝั่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้เลยครับ และเส้นที่3สอดช่องที่1ออกช่องที่3ครับ ตรงนี้ก็สามารถดึงให้กระชับเลยนะครับ เพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อได้ผลส้มแล้วนะครับ เราก็ พลิกกลับอีกฝั่งนะครับ แผ่เส้นออกเพื่อให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเราจะสอดเก็บ อีกครั้งนะครับ โดย นำเส้นใดก็ได้นะครับ สอดตรงขึ้นไป ก็คือนับ3นะครับ จากฝั่งขวามือ เมื่อสอดแล้วนะครับ เส้นที่สอดนั้นจะโผล่ไปที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยเราจะทำแบบนี้วนไปให้ครบทุกเส้นเลยครับ เมื่อครบทุกเส้นแล้วก็ดึงให้กระชับเลยนะครับ และพลิกกลับอีกฝั่งเพื่อทำขั้นตอนต่อไปครับ เลือกเส้นใดก็ได้นะครับ 1เส้นเราจะวนซ้ายนะครับ พลิกมาฝั่งขวา พลิกลงข้างล่าง ให้เป็นลักษณะ ตามภาพเลยนะครับ จากนั้นนับ 1 2 3 และสอดช่อง ให้มาโผล่ ตรงเส้นที่เราเลือกที่จะพลิกขึ้นไปเป็นเส้นแรกนะครับ ให้เป็นลักษณะ เกลียวตามภาพเลยนะครับ เส้นต่อไปทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ เราจะวนซ้ายนะครับ จับเส้นด้านซ้าย พลิกขวา พลิกลง สอดช่องด้านหน้านับขึ้นมา1ช่องนะครับ และสอดให้มาโผล่ เส้นที่เราเลือกที่จะพลิกขึ้นไปเป็นเส้นที่2ให้เป็นตามภาพเลยนะครับ เราจะทำลักษณะนี้ วนไปเรื่อยๆนะครับจนครบทุกเส้น ตรงนี้เราต้อง ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมีความซับซ้อน ค่อยๆทำไปด้วยกันครับ ยิ่งเราพลิกขึ้นไปมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสอด ช่องยากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากเส้นที่เป็นเกลียวและซ้อนกันเนี่ยจะทำให้เรามองหาช่องที่จะสอดได้ยาก แนะนำนะครับให้ อย่าเพิ่งดึงเส้นที่เราสอดลงไปให้ตึงนะครับเพื่อที่เราจะสามารถ มองหาช่องที่เราจะสอดได้ง่ายขึ้น รวมถึงระหว่างทำนะครับเราก็จัดระเบียบกลีบของเราไปด้วยนะครับเพื่อที่จะสามารถสอดริบบิ้นนะครับลงไปให้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าทำตามขั้นตอนดังกล่าวได้อย่างถูกต้อง เราก็จะได้เห็นริบบิ้นนะครับที่ วนเป็นเกลียวและซ้อนกันเป็นกลีบ ตามภาพที่ทุกท่านเห็นเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ดอกกุหลาบชั้นแรกนะครับซึ่ง เป็นชั้นตูมด้านในนะครับ จากนั้นก็ทำการดึงให้กระชับเลยนะครับ ตรงจุดนี้สามารถดึงได้ตามความชอบเลยนะครับว่าอยากให้กระชับตูมแค่ไหนเพื่อที่เราจะทำกลีบชั้นนอกต่อไปครับ โดยกลีบชั้นนอกนะครับเราจะเลือกมา1เส้นวนไปทางขวา พับขึ้นและพับลงตามภาพนะครับ และสอดลงที่ช่องด้านข้าง โดยให้คล่อม เส้นที่อยู่ด้านขวา1เส้นนะครับและสอดลงตามภาพเลยครับ เมื่อดึงลงมาเราจะเห็นลักษณะสามเหลี่ยมที่คล่อมเส้น ตามภาพเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ เลือกเส้นที่ เราข้ามไปเมื่อสักครู่ขึ้นมา คล่อมเส้นด้านขวา และสอดลงช่องด้านล่าง เราจะทำแบบนี้วนไปจนครบรอบเลยนะครับ เมื่อมาถึงเส้นสุดท้ายนะครับ เราจะมีรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ก็คือ เราจะพาดขึ้นเช่นเดิมนะครับ แต่ เราจะสอด ริบบิ้นลงไป ในช่องของเส้นแรกที่เราพับขึ้นนะครับ และสอดข้ามลงมาให้ถึงช่องด้านล่าง เพื่อให้เกลียวนั้นมีความต่อเนื่องกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะจัดระเบียบกลีบของเราให้มีความเท่ากัน ดึงขยับได้ตามใจชอบเลยนะครับ ดูองศาให้มีความสมดุลกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะสอดเส้นกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อทำกลีบชั้นสุดท้าย โดยสอดเข้าไปที่ช่อง ถัดไปของเส้นที่เราเลือกนะครับ โดยให้ริบบิ้น พาดขึ้นมาด้านบนนะครับ ของกลีบที่เรา พับลงมาเมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้จะสับสนเล็กน้อยนะครับ แต่ เราจะทำไปช้าๆพร้อมกันนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เลือกมา1เส้น พับขึ้น สอดขึ้นไป ให้ริบบิ้นทับมาด้านหน้านะครับ ทับมาด้านบน และดึงขึ้น ให้เป็นลักษณะในภาพเลยนะครับ เราจะทำวนไปแบบนี้จนครบทุกเส้นเลยครับเมื่อสอดครบแล้วก็สามารถดึงให้กระชับนะครับ และพลิกขึ้นนะครับ เพื่อทำกลีบชั้นสุดท้ายครับกลีบชั้นสุดท้ายนะครับ เราจะวนขวาเลือกมา1เส้นนะครับ พลิกขวาเข้าหาตัวนะครับ ให้เป็นลักษณะในภาพ และสับลงไปนะครับ ในเส้นทางด้านขวา1เส้นนะครับ และพลิกลงนะครับ โดยเราจะสอดลงไปในช่อง ที่เป็นช่องของเส้นนะครับ ที่เราแทงขึ้นมานะครับ ให้สอดลงไปในช่องด้านในนะครับ ตามภาพเลยนะครับ และดึงลงมา ตรงนี้เราก็ใช้นิ้วประคองนะครับ แล้วก็ดันกลีบตรงนี้นะครับ ให้เกิดเกลียวที่สวยงาม สามารถใช้มือช่วยได้นะครับ แล้วก็ดึงกลีบด้านบนจะเป็นในลักษณะที่ท่านได้เห็นเลยนะครับ เราจะทำเช่นนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกเส้นเลยนะครับ ก็คือพับหน้ามาทางขวา ข้าม1เส้น และพับลง จากนั้นสอดลงมาระหว่างช่อง และดึงลงมา เอามือจัดกลีบให้สวยงามนะครับ เพื่อเป็นกลีบชั้นนอกของดอกกุหลาบ ค่อยๆทำกันครับเราจะทำเช่นนี้วนไปนะครับ ให้ครบทุกเส้นเลย และในเส้นสุดท้ายนะครับ เราก็อย่าลืมที่จะ คล้องนะครับกับกลีบแรกที่เราพับไป และสอดลงมาระหว่างช่องนะครับ เพื่อให้กลีบนั้น มีการซ้อนกันเป็นเกลียว เพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับ และเมื่อดึงลงมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับนะครับ โดยการขยับ ให้กลีบของเรานั้นมีความสมมาตรสวยงามตามความชอบของทุกๆท่านได้เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ที่เราจะเก็บซ่อนหางที่เหลือจากการพับนะครับ โดยเราจะใช้กรรไกรนะครับ ตัด ส่วนเกินนะครับที่โผล่ออกมานะครับ โดยแนะนำให้ตัด ไม่น้อยกว่า 1 ข้อนิ้วนะครับ เพื่อที่จะสอดเก็บเข้าไปได้อย่างง่ายดายและมีความสวยงามครับ จากนั้นเราจะพับเก็บนะครับ โดยการแหวกขึ้นนะครับ และสอด ย้อนสอนกลับไปด้านหลังนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามแบบนี้นะครับ สามารถเพิ่มก้านและใบได้ตามที่ทุกๆท่านชื่นชอบเลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นโปรยทานนะครับ แล้วก็ดอกไม้ประดิษฐ์ เพื่อใช้ในโอกาสต่างๆได้ หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็ชื่นชอบการสาธิตในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ